วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการชุมชนวิชาการในช่วง Science Park Direct ตรงชัด ครบทุกประเด็นเกี่ยวกับอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พบกับเราทุกวันจันทร์ที่สองและสี่ของทุกเดือน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM แปดสิบแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยกับผมเด็กชวินแก้วศรีวงศกร เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ สำหรับวันนี้ครับเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับบริการของ LTP หรือห้องปฏิบัติการของอุทยานวิทยาศาสตร์ที่ให้บริการแก่ผู้ประกอบการ ซึ่งในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ รักษาการผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พาพวกเราไปเยี่ยมชมกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้อย่างที่บอกครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาเยี่ยม บริการของเราที่เรียกว่า LTP นะ L ก็มาจากคำว่า Laboratory
Laboratory ค่ะ
Laboratory ห้องปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ T ก็เป็น
Testing ค่ะ
Testing แล้วก็ P ก็เป็น
P Pilot Plant ค่ะ
Pilot Plant ตัวต้นแบบ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้วันนี้ก็แน่นอนที่สุดเรา มีผู้ช่วย ที่ให้บริการอยู่ที่อาคาร B อาคาร C อาคาร D แล้วกันแล้วก็ให้บริการทางด้าน LTP นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทาง น้องมิวนะ
ค่ะ
ช่วยนำตัวเองนิดหนึ่งก่อนว่าชื่ออะไร ทำหน้าที่อะไรและอาจจะแนะนำบริการของเราคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ได้รับทราบด้วยเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนัสยาจงศรีวัฒนพรนะคะ หรือว่ามิว เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ประจำห้องปฏิบัติการการทดสอบและโรงงานต้นแบบของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ค่ะ ก็ในส่วนของห้องปฏิบัติการของเรานะคะ ก็จะมีบริการเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ ที่เป็นในด้านของการแปรรูปอาหารค่ะ
อืมครับ
นอกจากนี้ค่ะ เราก็ยังมีโรงงานต้นแบบนะคะ ที่ขยายสเกลขึ้นจากห้องปฏิบัติการเล็กๆเนี่ยอาจจะไปทดสอบในเชิงพาณิชย์เชิงอุตสาหกรรมมากขึ้น
ครับ อืม
ก็ไปที่โรงงานต้นแบบค่ะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีรับบริการการทดสอบค่ะ คุณภาพของทั้งอาหาร หรือว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
สินค้าต่างๆก็สามารถรับบริการทดสอบได้ที่บริการของเราค่ะ
ครับ เราให้เรามีบริการค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะสามารถพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเดินชมได้ทั่วไหมนะครับเยอะจริงๆครึ่งชั่วโมงไม่ทันหรอกนะถ้าถามอาจารย์เดี๋ยวไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวไม่ทันก็จะมี
ค่ะใช่
อี พี ต่อไปที่จะเชื่อมไปนะครับวันนี้ผมเท่าที่คุยกันคร่าวๆจากเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยน่าจะได้สักสามห้องนะสามสามส่วนนี่ว่า
ใช่ค่ะสามส่วนใช่
คืออาคารดีจริงๆเราเรามีสองชั้นนะครับชั้นล่างเนี่ยครับจริงๆเราก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งให้กับเอกชนมา มาใช้เพื่อการวิจัย
ค่ะ
พัฒนา ใช้เป็นห้องทดลองทดสอบ ที่เรียกว่าเป็นเวทแลบได้
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ชั้นสองนี่ก็มีเหมือนกันนะฝั่งโน้นน่าจะเป็นห้องอย่างที่อาจารย์ว่านะ
ใช่ค่ะเป็นเว็บแลบ ใช่ค่ะ
อ่าเอกชน สามารถที่จะมาขอใช้บริการพื้นที่ได้นะพื้นที่อยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยตารางเมตรนะครับเก้าสิบหกตารางเมตรถ้าผมจะไม่ผิดนะครับอันนี้ก็เอกชนตอนนี้เขาเข้ามาอยู่บางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอหลายๆท่านที่อยากจะทำ
ใช่ค่ะ
wet lab นะครับการการใช้ห้องปฏิบัติการที่ laboratory หลายๆอย่างก็มาใช้ได้นะครับอย่างไรก็ตามในห้องที่เราอยู่ตอนนี้เป็นห้องที่เราเรียก Food Maker Space นะซึ่งเดี๋ยวเราเราคุยตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันเพื่อเห็นว่าในนี้เราให้บริการอะไรบ้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ move ไปที่ที่ Minimal Process Lab
นอก process แหละค่ะ
นะที่จะเป็นเป็นห้องปฏิบัติการที่จะช่วยในการทำเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็จะพาทุกท่านไปชม Food Pilot Plant ในบางรายการที่ให้บริการแล้ว
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับทีนี้น้องมิวลองช่วยสรุปนิดหนึ่งกันว่าไอ้บริการที่เราเรียกว่า Food Maker Space วันนี้มันทำอะไรได้บ้างคร่าวๆลูกนะ
ค่ะก็ Food Maker Space นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับห้องครัวค่ะขนาดเล็กนะคะที่
อืม
ให้ผู้ประกอบการหรือว่าทางเอกชนหรือผู้ที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะหรือว่าปรับปรุงสูตรหรือว่าพัฒนาคุณภาพต่างๆเราก็จะมีบริการ
อืมอืม
เครื่องครัวนะคะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐานอย่างเช่นพวกเตาอบค่ะตู้บ่มขนมปังเครื่องผสมต่างๆให้บริการค่ะโดยที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียนะคะแต่ว่ายังไม่อยากลงทุนในตอนนี้หรือว่าสร้างห้องก็สามารถมารับบริการตรงส่วนนี้ก่อนได้ค่ะ
อืมอืม ครับ อืม อืมอืมอืม ครับมันเหมือนเป็น kitchen เลยนะเป็นครัว
ใช่เป็นครัวค่ะเป็น ห้องครัว
Maker Space ก็คือเตรียมก่อนนะ
ใช่
มีทุกอย่างให้เราเตรียมเป็นห้องครัวปรุงจะลองปรุงลองทอดอะไรทำได้หมดถูกต้องไหมครับลองอบต่างๆทำได้หมดไม่พอใจเปลี่ยนสูตรใหม่โดยที่ยังไม่ต้องไปลงลายจริงอันนี้เขาว่า
ค่ะ ได้หมดค่ะถูกค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Food Maker Space ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะครับคือถ้าเราเริ่มชัดเจนแล้วจึงจะไปต่อถ้าไม่ชัดเจนก็ทำตรงนี้ครับเรียกว่า
ค่ะ
Food Maker Space อันนี้สำคัญก็ถือว่าเป็นบริการท่านมาได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์ทางด้าน
Maker ค่ะ
ฟู้ดนะหลักๆเลยได้ได้ได้ทุกได้หมดเลยนะครับและเราจริงๆเรายังมีนักวิทยาศาสตร์เรายังมีนักวิจัยเข้ามาช่วยแนะนำด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างอ่านะได้ไม่ได้อย่างไรเออคุณจะลองสูตรนั้นลองสูตรนี้อย่างไรอันนี้คือสำคัญสำหรับบริการนี้นะครับก็ก็เชิญเชิญชวนทุกท่านเนี่ยนะครับเข้าใจว่าหลังจากนี้เราก็คงจะเปิดพื้นที่นี้เข้ามาใช้บริการกันเต็มที่ในปีสองห้าหกห้านะครับประมาณนี้ก็ก็รออยู่นะครับโอเคนะครับก็คิดว่าในส่วนนี้จริงๆการการเข้ามาใช้บริการเราก็เข้ามาได้เลยนะพูดถึงนะติดต่อเข้ามาที่ฝ่าย
ค่ะ ได้หมดเลย ค่ะใช่ให้คำปรึกษา ค่ะ ได้เลยค่ะ
LTP
ได้เลย
ได้เลยถูกต้องไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็แต่ติดต่อมาตาม
ได้เลยค่ะ
address ตามที่ตั้งตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้อยู่ในโซเชียลใน Facebook ต่างๆที่มีสื่อสารไปยังผู้พวกเราทุกคนเลยนะครับหรือถ้าถ้าสงสัยก็สอบถามมาที่ฝ่ายต้อนรับ
ค่ะได้เหมือนกัน
ของอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับได้ทุกบริการที่เรามีอยู่นะครับโอเคนะครับทีนี้ตรงนี้มีอะไรไหมครับที่จะเพื่อให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมผู้ฟังในส่วนนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะได้มูฟไป
ค่ะที่ Minimal Process Lab
ที่อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้อง Minimal Process Lab นะครับโอเคครับเดี๋ยวน้องมิว
ค่ะ
พาอาจารย์ไปเดินชมแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
ดีว่าอาจารย์ยังไม่รู้เรื่องอะไรแล้วกันนะครับนะ
<laughs> ได้ค่ะ
อาจารย์สมมติตัวเองว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะโอเคครับ
ค่ะโอเคค่ะเชิญค่ะค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ชื่อว่า Minimal Process Lab ค่ะหรือว่าเป็นห้องแปรรูปอาหารขั้นต้นนะคะโดยในห้องนี้ค่ะแล้วก็จะมีบริการเครื่องมือที่ใช้ในการแปรรูปอาหารค่ะ
อืม ครับ
อย่างเช่นเครื่องแรกค่ะก็คือจะเป็นอันนี้จะเป็นกลุ่มของการเตรียมวัตถุดิบ
การเตรียมโอเคครับ
ค่ะเครื่องแรกก็คือจะเป็นเครื่องหั่นสไลด์ผักผลไม้ค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็คือสามารถหั่นได้หมดเลยอย่างเช่นเป็นแผ่นเช่นกล้วยฉาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใช้เครื่องนี้ก็คือเอ่อความเร็วในการหั่นก็คือจะมากขึ้นกว่าใช้มือหั่น
อ๋อ ทั่วไป
ค่ะใช่
อ่าครับก็อำนวยความสะดวกนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องหั่นเองนะเถอะนะ
ใช้เครื่องใช่ค่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็เครื่องถัดไปก็คือจะเป็นเครื่องหั่นเต๋าค่ะ ก็คือ
อันนี้ก็ อ่านหั่นพวก
หั่นพวกผักผลไม้
ผักผลไม้เหมือนกันแต่เป็นรูปทรงลูกเต๋า
ใช่ค่ะของลูกเต๋า
อ๋อที่พวกเราเห็นเวลาออกมาเป็นเต๋าอะนะเป็นรูปคิวบิกอะนะ
ใช่ค่ะเช่นพวกเอ่อแครอทหั่นเต๋าที่แช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้เครื่องแบบนี้ได้
อ่าครับ ใช่ไหม อ่า คงไม่มีใครรู้ไม่รู้จักเต๋านะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับโอเค
ค่ะแล้วก็เครื่องถัดไปนะคะก็จะเป็นถังบดย่อยและผสมวัตถุดิบค่ะตัวนี้ก็คือจะมีข้อดีกว่าก็คือเขาสามารถเอ่อทำให้เป็นสูญญากาศนะคะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
สูญญากาศเนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับเอ่ออย่างเช่นลดการเปลี่ยนสีของอาหาร
บทย่อยนะ
ใช่บด
ครับ
แล้วก็ข้างในก็คือจะเป็นระบบสูญญากาศ
อ๋อก็เอาถึงวัตถุที่เราต้องการมาผสมกันก็มาผสมที่นี่และบดให้ละเอียดลงไปอีกความหมายใกล้ๆอย่างนั้นนะครับอ๋อโอเคครับครับโอเคอ่ะนี่ก็เป็นชุดเตรียมวัตถุดิบนะครับสำหรับแปรรูปอาหารนะครับโอเคครับ
ค่ะ ใช่ ได้ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ วัตถุดิบ ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ในการแปรรูปหรือว่าฆ่าเชื้อค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะเหมือนเครื่องแรกค่ะจะเป็นเครื่องลดเชื้อแล้วก็ยืดอายุผลิตภัณฑ์ค่ะด้วยคลื่นวิทยุค่ะ
อ๋อ อ๋อใช้ใช้ใช้วิทยุนะ
ใช่ใช้คลื่นวิทยุค่ะเขาก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถใช้ฆ่าเชื้อ
อ๋อใช้วิทยุ อ๋อครับครับครับ
อาหารได้ ค่ะ
อันนี้ก็ใช้ไม่ยากนะครับอาจารย์ดูนะก็คือเข้าไปแล้วก็ปล่อยไอ้คลื่นวิทยุลงไป
ใช้ไม่ยากใช่ค่ะ
อาร์เอฟเข้าไปก็ก็ฆ่าเชื้อได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะ
ครับโอเคครับครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหนึ่งนะคะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะเรียกว่าเครื่อง
อืม
Power Electric Seal นะคะเครื่องนี้ก็คือจะเป็นการฆ่าเชื้อที่โดยใช้ไฟฟ้า ช็อตเข้าไปอะค่ะทำให้อาหารเนี่ยทำให้จุลินทรีย์ในอาหารเนี่ยเขาตายอะค่ะแล้วก็เรายืดอายุการเก็บรักษาได้โดยที่คุณภาพอาหารของเราอะค่ะยังคงสดใหม่เหมือนเดิม
อื ม อ๋อ อื
ก็คือสามารถเขานิยมใช้กับพวกผักน้ำผักผลไม้
ม นี่ของเหลวใช่ไหมอันนี้ของเหลวใช่ไหมนะเพราะว่าใช้ขนาดสิบลิตรแต่ว่าเป็นของเหลวแต่ว่าอาจจะเป็นของเครื่องดื่มอาหารเหลวเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสามารถใช้เครื่องนี้ได้ในการแปรรูป
โอเค ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปดูโซนถัดไปนะคะ
ครับได้ครับได้ครับครับโอเคครับไป
ค่ะโอเคค่ะค่ะอาจารย์นอกเหนือจากเครื่องมือแปรรูปนะคะที่หนูแนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยเรายังมีเครื่องบรรจุปิดฝาถาดค่ะก็คือ
อืม อ๋อ ครับ
เราสามารถบรรจุอาหารค่ะแล้วก็ซีลปิดสนิทได้ทำให้อาหารเนี่ยสามารถเก็บได้นานขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโมนะ
ใช่ค่ะเป็นโม
แล้วก็บรรจุแบบสุญญากาศแต่ว่าตัวนี้ยิงเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่ามีแบบเนี้ยเปลี่ยนโมนี้ได้ทั้งสองบนถ้าเกิดอยู่ที่เรามีเปลี่ยนก็เปลี่ยนรูปทรงอย่างอื่นก็ได้
ใช่ ค่ะใช่ใช่ ได้ค่ะ
ตามโมที่เราดีไซน์
ได้เลยค่ะ
อ๋อครับโอเคครับ
ค่ะ ก็นอกจากนี้ค่ะหลังจากที่เราบรรจุแล้วนะคะเราอาจจะนำไปฆ่าเชื้อค่ะก็คือเป็นการฆ่าเชื้อโดยใช้พลาสมาค่ะก็คือ
เยี่ยมเลย อื ม ครับ
นำอาหารที่บรรจุปิดสนิทแล้วค่ะมาฆ่าเชื้อโดยที่เขาจะสร้างพลาสมาค่ะในภาชนะบรรจุแล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยสามารถเก็บได้นานขึ้น
อืม ได้นานแล้วก็ไม่มีเชื้อว่าเถอะนะครับนะอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่นิยมกันมากเลยนะครับเรื่องของพลาสมาเทคโนโลยีนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับโอเคครับครับ
ค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าอาหารของเราเนี่ยเป็นของเหลวหรือว่าเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะแล้วก็
ของเหลว ครับครับ
ทางเราก็มีให้บริการเป็นเครื่องบรรจุของเหลวค่ะก็คือภายในตู้เนี่ยจะเป็นระบบเอ่อเหมือนกับว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
มี ยู วี ฆ่าเชื้อค่ะทำให้การบรรจุของเราเนี่ยสะอาดปลอดภัยได้ค่ะ
อ๋อครับ อืมอืมครับ คือคือทั้งหลายทั้งปวงนี่จริงเราก็มีครบอ่ะนะตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็เอ่อเพราะเราเอ่อที่เราจะทำนวัตกรรมใหม่ๆนะอาจารย์ว่าเราสามารถมามาเริ่มที่นี่ลองใช้ได้ใช้เครื่องมือเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตต่อเนื่องนะเพราะนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรามาเพื่อสนับสนุนการวิจัยของเอกชน
ใช่ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอกชนที่จะมาเริ่มต้นอย่างว่าเข้าที่คูเบเกอร์สเปซเพื่อลองก่อนก็ได้แล้วก็มาทดลองผลิต
ค่ะ
เพื่อถ้ามันพร้อมจริงเราจะไปสร้างโรงงานก็ว่ากันไปหรือบางส่วนจะสามารถไปผลิตในขั้นตอนต่อไปก็คือใน
ค่ะ ใช่
อ่า pilot plant
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งเรามี pilot plant อยู่สองสองลายเดี๋ยวไปดูกันนะครับในสองลายเนี้ยท่านสามารถไปทดลองผลิตจริงได้
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าก็ยังเป็นสเกลของ pilot plant
ใช่ค่ะ
นะถ้าเกิดท่านเห็นว่านวัตกรรมตัวนี้มันโอเคจะเข้าสู่ตลาดแล้ว ท่านก็ต้องหาโรงงานมาผลิตต่อไปหลังจากนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับจะได้เข้าใจการเชื่อมโยงจาก
โอเคค่ะ
lab จาก pilot plant ของวิทยาศาสตร์ไปในเชิงของ factory scale นะต่อเนื่องกันไปครับ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะสำหรับใน
ครับ
Pilot Scale นะคะหรือว่าโรงงานต้นแบบของเรานะคะก็ที่ขยาย
อือฮึ
up scale จาก lab เมื่อกี้นะคะก็
จากแลบอ่าครับ
เครื่องนี้ค่ะจะเป็นเครื่องที่ชื่อว่า Power Electric Field นะคะหรือว่า พี เอฟ นะคะจากห้องเมื่อกี้ที่เป็นขนาดสิบ
อ่า
สิบลิตรค่ะอันนี้จะขยายเป็นห้าสิบลิตรค่ะแล้วก็
สิบลิตร อ่า
การฆ่าเชื้อเนี่ยก็สามารถรันได้อย่างต่อเนื่อง
อ่าโอเค
ค่ะทางระบบเลย
เพราะถ้าจะยกระดับมาเป็นมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ plant scale นะครับหรือ
ค่ะ
pilot plant scale ก็มามาต่อนี้ได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ถ้าเล็กๆในห้องแลบก็ใช้เครื่องเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคครับครับเข้าใจครับ
ค่ะเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง cold plasma ที่เป็น Pilot Scale ขนาดขยายสเกลใหญ่ขึ้นเป็นถังขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ
อืม ครับครับ
ก็จะเป็นฆ่าเชื้อพวกของแห้งต่างๆค่ะ
ฆ่าเชื้อเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็เขามีระบบพลาสมาโดยใช้โอโซนในการฆ่าเชื้อค่ะแล้วก็
อ๋อ อ๋อครับ
มีระบบ ไมโครเวฟอะค่ะที่ช่วยในการทำแห้งผลิตภัณฑ์ด้วย
ไมโครเวฟ อ๋อครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆก็น่าสนใจทั้งเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญทุกท่านมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับนะประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวยังมีเครื่องถัดไปที่นำ เสนอให้อาจารย์ดูใช่ค่ะโอเคค่ะไปดูกันค่ะ
pilot plant เหมือนกัน ครับได้ครับไปไปดูกัน
ค่ะอาจารย์แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่
ครับ
Food Pilot Plant นะคะของอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะจากเมื่อกี้นะคะที่พาทุกท่านนะคะไปชมเครื่องมืออาจจะเป็นระดับ
อืมอืม อืม
อาร์ ดี Pilot Scale นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
Pilot Scale ระดับอุตสาหกรรมเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เครื่องที่อยู่ข้างหลังพวกเรานะคะจะเป็นเครื่องที่ชื่อว่า High Pressure Processing นะคะหรือว่าเครื่อง เอชพี
ครับ
พี ค่ะ
อืมอืมอืม
โดยที่ของเรานะคะจะเป็นขนาด หกร้อยเมกะปาสคาลนะคะโดยสามารถฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์ได้ความจุสูงสุดอยู่ที่สามสิบลิตรค่ะเครื่องนี้นะคะก็เป็น
อืมอืมอืม
เทคโนโลยีใหม่ค่ะที่เริ่มแพร่หลายกันในประเทศไทยค่ะโดยเขาเนี่ยจะนิยมใช้พาสเจอร์ไรส์ค่ะพวกน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ ฆ่าเชื้อนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยืดอายุการเก็บรักษาได้ค่ะโดยที่อาหารของเราเนี่ยอย่างเช่นน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืม
หลังจากเข้าเครื่องนี้เนี่ยยังคงเป็นน้ำมะพร้าวที่แบบสดใหม่เหมือนเดิมค่ะโดยที่อายุการเก็บรักษายาวนานมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับ ครับเครื่องนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่ามันฆ่าเชื้อโดยที่ไม่ทำให้คุณค่าทางอาหารเสียไป
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
เครื่องนี้เลยนะครับโอ้สุดยอดเลย จริงๆนึกถึงเลยพอพูดถึงน้ำมะพร้าวนะโอ้โหมันน่าจะ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าคุณภาพยังเต็มเปี่ยมนะจริงๆทุกชนิดเลยนะครับก็
ใช่ค่ะ
ก็โอเคเป็นเป็นเป็นเครื่องที่น่าสนใจมากและจริงๆเรามี อุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้มาแนะนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังให้รู้รวมๆตั้งแต่ต้นเลยนะครับจริงๆในแผนงานของเราเรายังมี
ค่ะ
เขาเรียกว่า ผลิต ครุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Future Food Lab นะซึ่งตอนนี้เราเดี๋ยวคงทยอยมานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องการจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาร่วม กิจกรรมกับเราในการมาคิดค้นหรือว่ามาวิจัยในการทำผลิตภัณฑ์ทางด้านฟู้ดในอนาคต
ใช่ค่ะ
นะครับโดยใช้
เครื่องมือใช่
เครื่องไม้เครื่องมือของเรานะครับซึ่งจะน่าจะมีเพิ่มใหม่บางส่วนนะครับนะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือส่วนของ Future Food Lab นะครับเพิ่มเติมจากในสามส่วนที่น้องมิวและผมได้พูดถึงในวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนโรงงานต้นแบบเองเราก็ยังมีเครื่องหลายเครื่องนะอย่างเช่น
ค่ะ
ไอ คิว เอฟ
ใช่ค่ะ
นะซึ่งก็เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วแต่ว่าผมไม่เป็นไรก็ท่านก็สามารถที่จะ ดู ข้อมูลต่างๆผ่านทางกระบวนการประชาสัมพันธ์ของอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับเช่นเดียวกันท่านสนใจ เรื่องหนึ่งเรื่องใดก็สามารถ ติดต่อเข้ามาใช้ได้
ค่ะ
วิทยาศาสตร์มี plan ที่จะจัดกิจกรรม ให้ท่านมาใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านคือคือบางทีบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าท่าน มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว มีการคิดค้นอะไรไว้แล้วจะมาต่อยอดที่นี่ก็ได้นะแต่จริงๆบางคนอาจจะมาเริ่มสตาร์ทไอเดียที่นี่ก็ได้ลูกมาคิดว่าจะทำอะไรขายดี
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับอย่างเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเราเพิ่งจัดกิจกรรมร่วมกับฟู้ดโนโพลิส
ใช่ค่ะ
เมืองนวัตกรรมอาหารเราก็พาเอกชนที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะ มาร่วมมือกับชุมชนที่เขาก็มีธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็มาคิดว่าจะทำอะไรดีในยุคโควิดในยุคอนาคตแล้วก็มาใช้เครื่องไม้เครื่องมือมาทดลองมาทำเดี๋ยวถ้ามัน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 เว้าขึ้นมาเนี่ยนะเราก็จะสนับสนุนต่อ
ค่ะ ค่ะ
ให้เติบโตให้มีความร่วมมือหรือออกมาเป็นพิเศษด้วยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่คิดว่า ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยอุทยานวิทยาศาสตร์จะทำกิจกรรมแบบนี้ให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ด้วยนะคือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้ใช้ด้วยทำตั้งแต่ตอนวันแรกที่เริ่มทำอ่ะเพราะไปทำตอนหลังบางทีมันลงทุนไปแล้วไงจะไปรื้อก็เสียดายเลยเอาใหม่เลยครับแล้ววันเนี้ยเริ่มต้นเนี่ยท่านไม่ต้องคิดลงทุนอะไรเองเลยนะครับที่เรามีวิทยาศาสตร์เราก็คาดหวังว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการของเราสตาร์ทอัพของเราเนี่ย จะสามารถมาเริ่มต้นธุรกิจโดยไม่ต้องลงทุนเยอะๆก่อนให้ชัวร์ให้ mature ก่อนว่าเอ้ยมันใช่แล้วนะ
ค่ะ
สูตรนิ่งแล้วนะ ตลาดต้องการแล้วนะเมื่อนั้นเราจึงจะบอกว่าออกไปลงทุนความเสี่ยงก็